ฟิสิกส์อนุภาค ฟิสิกส์อนุภาคคืออะไร ฟิสิกส์ของอนุภาคเป็นสาขาหนึ่งของฟิสิกส์ที่ศึกษาธรรมชาติของอนุภาคทั้งหลายที่รวมตัวกันขึ้นเป็นสสาร อนุภาคที่มีมวล และการฉายรังสี อนุภาคที่ไม่มีมวล แม้ว่าคำว่า อนุภาค สามารถหมายถึงวัตถุที่มีขนาดเล็กมากหลากหลายชนิด เช่นโปรตอนอนุภาคก๊าซ หรือแม้กระทั่งฝุ่นในครัวเรือน ฟิสิกส์ของอนุภาคมักจะสำรวจตรวจหาอนุภาคที่มีขนาดเล็กที่สุด สามารถตรวจพบได้ไม่สามารถลดขนาดลงได้อีก และมีสนามฟิสิกส์ที่มีแรงขนาดพื้นฐานที่ลดขนาดลงไม่ได้ที่จำเป็นต้องใช้ในการที่จะอธิบายตัวมันเองได้ตามความเข้าใจของเราในปัจจุบัน โดยอาศัยเครื่องมือสำคัญทั้งสองดังนี้ เครื่องเร่งอนุภาค เครื่องตรวจวัดอนุภาค อนุภาคมูลฐาน อนุภาคมูลฐาน elementary particle หรือ fundamental particle หมายถึงอนุภาคหนึ่งที่โครงสร้างย่อยไม่เป็นที่รู้จัก ดังนั้นเราจึงไม่รู้ว่ามันประกอบขึ้นด้วยอนุภาคอื่น หรือไม่หนึ่ง มันเป็นหน่วยย่อยที่สุด ในทางทฤษฎีฟิสิกส์ทั่วไป เราไม่ถือว่ามันประกอบขึ้นมาจากสิ่งใดอีกอนุภาคมูลฐานที่เรารู้จักกันดีที่สุดคืออิเล็กตรอน ซึ่งไม่สามารถแยกย่อยเป็นอนุภาคใด ๆ ได้อีก การค้นพบมีซอนและมิวออน การค้นพบมิวออนเป็นผลมาจากการศึกษารังสีคอสมิก โดย 90% เป็นโปรตอนประมาณ 9%เป็นอนุภาคแอลฟา จากนอกโลกที่พุ่งชนบรรยากาศของโลก โดยมิวออนถูกค้นพบในปีคศ 1937 โดยเนเดอร์ไมเออร์ เนเดอร์ไมเออร์ และคาร์ลแอนเดอร์สัน คาร์ลแอนเดอร์สัน และการค้นพบมิวออนในห้องทดลองของเจเบซักคูริสตรี จอเบสคริสตรี และเอ็ดวาร์ดซีสตีเวนสัน เอเวอร์ซีสตีเวนสัน ในปีเดียวกันด้วย โดยในช่วงแรก ๆ นั้น พวกเขายังสรุปไม่ได้ว่าอนุภาคที่พบนั้น เป็นอนุภาคใดกันแน่ตอนแรกคิดว่าเป็นมีซอน เมซัน อนุภาคที่มีมวลอยู่กึ่งกลางระหว่างอิเล็กตรอนและโปรตอน ประมาณ 200 เท่าของมวลอิเล็กตรอน ตามคำทำนายของฮิเดกิยุกาวะ ฮิเดกิยุคาวะ แต่กลับพบว่ามันไม่ได้เกิดอันตรกิริยากับแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มแบบมีซอนของยุกาวะมันเกิดอันตรกิริยากับแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนเท่านั้น แบบจำลองมาตรฐาน แบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์ของอนุภาคเป็นทฤษฎีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับปฏิสัมพันธ์ของนิวเคลียส ที่เป็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้าที่อ่อนแอ และที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับการแยกประเภทของอนุภาคย่อยของอะตอมที่เรารู้จักแล้วทั้งหมด มันถูกพัฒนาขึ้นในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 ในฐานะที่เป็นความพยายามในความร่วมมือของนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก 1 รูปแบบปัจจุบันได้รับการสรุปขั้นตอนสุดท้ายในช่วงกลางของทศวรรษที่ 1970 ภายใต้การยืนยันด้วยการทดลองของการดำรงอยู่ของควาร์กตั้งแต่นั้นมาการค้นพบท็อปควาร์ก 1995 เทานิวทริโน 2000 และเร็วๆนี้ฮิกโบซอน 2012 ได้เพิ่มเครดิตให้กับแบบจำลองพื้นฐาน เนื่องจากความสำเร็จของมันในการอธิบายความหลากหลายอย่างกว้างขวางของผลลัพธ์จากการทดลองแบบจำลองพื้นฐานบางครั้งถูกพิจารณาว่าเป็นทฤษฎีของเกือบทุกสิ่ง ประโยชน์จากการค้นคว้าวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคแบ่งเป็น 4 ด้านดังนี้ ด้านการแพทย์ ด้านการอุตสาหกรรม ด้านความปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ